ครับ นำเสนออีกตัวครับตัวนี้เป็น เมกาครับเมกา ซีรีส์500ครับตัวนี้ซีรีส์500ปี55ครับตัวนี้ปี55 150แรงครับตัวนี้ จดทะเบียนปี55ครับ เป็นรถห้างบ้านเราครับ รถป้ายสารคามครับรถสารคาม รถเดิมครับสาดสีรอบนอกแต่สภาพเดิมครับยังไม่เคยทำสีเพิ่งทำครับ เพิ่งสาดเพราะว่าสาดใส่กระบะครับถึงทำสี ตัวนี้กระบะใหม่ทั้งลูกนะครับกระบะใหม่ทั้งลูก เครื่องเงียบนะครับเครื่องเงียบ ยางเรเดียนนะครับยางเรเดียน เครื่องขนาดนี้ยังติดเครื่องครับแต่เครื่องเงียบมากเลยครับ แอร์เย็นครับแอร์หนาวเลยครับ แอร์ครับดูเฟอร์นิเจอร์ข้างในครับเฟอร์นิเจอร์ข้างในครบ เฟอร์นิเจอร์ข้างในครบทุกชิ้นครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ สวย ครับเป็นเมกาครับเมกาปี55นะครับ150แรง กระบะใหม่นะครับกระบะใหม่ ดูด้านซ้ายครับด้านซ้าย ทะเบียนเต็มนะครับทะเบียนเต็ม ทะเบียนไม่ขาดนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ เดี๋ยวยกเครื่องให้ดูครับ ครับดูเลยครับ เครื่องน็อตตัวเดียวไม่เคยขยับครับเครื่องเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมมากเลยครับ เดิม ทุกอย่างครับผ้ากันความร้อนครบครับ ผ้าเหล็กซี่นะ 9J ครับตัวนี้ 9J ครับ ตัวนี้ 9J รถห้างครับรถห้างบ้านเรา สวยครับไม่ต้องทำอะไร ครับ กระบงกระบะใหม่นะครับคัดตรงคัดซีสวย คัดซีสวย ครับ ขณะนี้ยังใส่ของเลยครับตอนนี้ ของลวดยังไม่ได้เอาลงเลยครับ ตัวนี้ราคาเบาๆครับราคา 730,000 ครับ 730,000 ช่วงโควิดขายกันถูกไปเลย ครับเอกสารพร้อมครับเอกสารครบ เอกสารพร้อมบน ซื้อวันนี้โอนพรุ่งนี้ได้เลยครับ ป้ายสารคาม เยี่ยม